ว่ามา
อ่ะเพิ่งจะพาวันเกิดเจ๊เตี๋ยวมา
วันที่22ว่าวันซืนนี้ก็เป็นวันเกิด
เออ
Happy Birthday อายุเข้า
12
62
อุ้ยเซาเลยเซยิมา2 ปีแล้วเนาะเจ๊เตี๋ยวเนาะ
ใช่
ปีนี้มีความพิเศษยังไงบ้าง
นี่ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปเป็นข้าราชการเป็นคนปกติเนี่ยเขาอยู่บ้าน
อันนี้ รับเงินแล้ว
เออ
รดต้นไม้เลี้ยงหลาน
ไม่แล้ว อันนี้รับจากรัฐบาลยัง รับแล้ว 2 ปีแล้ว
รับเป็น 2 ปีแล้ว แต่ยังไม่ได้ไปเบิก
แต่ว่า60แล้วพี่ลงก็ยังทำงาน
กระฉับกระเฉงยิ่งกว่าคนอายุ50กว่าอีก
เออ
ขับรถเองไปไหนมาไหนเองทำอะไรเองทุกอย่างไม่มีคนขับรถไม่มีผู้จัดการไม่มีอะไรทั้งสิ้นขับรถไปทัวร์ขับรถมาคอนโดขับรถไปพุทธมณฑลสาย4ขับรถมาถ่ายหนัง
เออ อืม
และถ่ายหนังแอคชั่นด้วยนะไม่ใช่เล่นแบบแอคชั่นด้วยนะไม่ใช่นั่งนิ่งๆเป็นคนแก่นะ
เออ
เอออันนี้เราทำเพราะใจรักหรือว่าเราร้อนเงิน
ร้อนเงินจ้ะ
ร้อนเงิน
คือเป็นสาเหตุทำให้ลุงลงไม่เกษียณเลย
เออ
มันเกษียณไม่ได้
เออ
อ้าวคนเรามีเงินเอาพจน์อานนท์เดี๋ยวเปิดหนังเดี๋ยวไปถ่ายรายการนู่นนี่นั่นมีคนเอาเงินมากองให้แล้วเราไม่เอาเหรอเรายังทำได้อยู่
เออ เออ
แล้วถ้าเขาไม่ให้ล่ะบล็อกไหม
ฮะ
ถ้าเขาไม่ให้
ถ้าพจน์อานนท์ไม่โอนตังมาให้บล็อกไป7 วัน
เออ
บล็อกไลน์
เออ แล้วปี
พอมันโอนปั๊บใครบล็อกเลย
แล้วปีนี้มีของขวัญพิเศษอะไรจากลูกสาวไหมคะพี่ลง
เออ
ลูกสาวโอนตังมาให้
เอ้ย
อุ้ยเท่าไหร่กี่แสน
ชื่นใจเลยชื่นใจเลยสิ
50,000
โอ้
อุ้ย
ย
ไม่ตามธรรมดาก็จะซื้อเข็มขัดซื้อรองเท้าซื้ออะไรแต่ครั้งนี้เขาโอนเฉยๆ
อ่า
เออ
เที่ยงคืนปิ้งเงินเข้าบัญชีเลยเว้ย
เอ้ยยะ
อุ้ย
ให้จริงๆพูดจริงๆ
จริงป่ะ
เฟิร์นให้ทุกปีอ่ะลุง
ฮะ
เฟิร์นให้ทุกปีอยู่แล้ว
ให้ทุกปีแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นสิ่งของไง
ให้เป็นของ
ปีนี้ไม่รู้จะซื้ออะไรให้แล้วพ่อซื้อเอง
เขาคงไปถามเขาไม่รู้เบอร์บัญชีแล้วคงไปถามแม่เขาอะ
เออเออ
เอ อแบบปลื้มเลยสิคะก่อนนอนเอ้ย
ดีไหมได้เงินดีกว่าไหมได้
เข้านอนเสร็จ
ได้เงินดีกว่า ได้เงินดีกว่าเข็มขัด
ขาย
มีอยู่ปีเข็มขัดกูไปเช็คราคา 7,000 กว่าเอง
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนกับลูกเนาะ
ไม่ใช่ไอ้7,000 กว่านี่คือราคาตามช็อปนะลดอีก 30% นะ
เออ
เราอย่าไปยุ่ง
ซื้อมือสอง
มือสองหนักแล้ว
กุชชี่
หนักแล้วหนักแล้ว
แต่ว่าปีนี้50,000
เออ เออ
62แล้วมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมลุง
เปลี่ยนแปลงเหรอ
อืม
ไม่เปลี่ยนนะ
อืม
ยิ่งกว่า10 ปีที่แล้วงานน้อยกว่าตอนนี้นะ
เออใช่ไหม
เออ
นี่ที่พูดจริงๆ10 ปีที่แล้วงานไม่เยอะเท่าตอนนี้นะตอน
ใช่ใช่
อืม
นี้งานเยอะมาก
เออ
เออ
ๆแล้วเดี๋ยวไปรีวิวสินค้าอีก4 เจ้าอ่ะ
เออมันฮอตอะไร
อุ้ย
รีวิวสินค้าก็คือเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะ
อย่างนี้ล่ะ
เออ
เฮ้ย เออ
พวกคอลลาเจนพวกยาปอพวก อาหารเสริมปอดนี่เข้ามาอีกอันหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ไปเซ็นสัญญา
เออ
เอ้ย
ก็แสดงว่ายิ่งแก่ยิ่งฮอตนะสิลุง
เลิศ
ไฟเบอร์อะไฟเบอร์
เออเออ
ที่กินแล้วไหลพรวดอ่ะ
เออ
พรุ่งนี้เซ็นสัญญา
แปดหลัก แปดหลักแปดหลัก
ฮะ
แปดหลัก
เยอะกว่านั้น
เฮ้ย
พูดเล่น
ภาษีเตรียมเลย
เออ
งานหนักคือแล้วหรอ
ใช่ใช่ก็คืออย่างที่บอกว่าพี่ลงเนี่ยคือบอกหนูกับมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เราทำบริษัทนานแล้วตั้ง20 ปีก็บอกว่ามึงออกกำลังกายบ้างนะเดี๋ยวแก่ตัวไปเนี่ยไม่แข็งแรงนะ
ใช่
จะให้กูไปหยอดน้ำเกลือมึงแล้วก็ จัน
ถ้าไอ้โก้มันอายุเท่าลุงอ่ะ62ลุงยังไม่นึกไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นยังไง
เออ
นึกไม่ออกว่าสภาพมันจะเป็นแบบอย่างนี้จากลุงไหมก็จะกระเยงทำอะไรได้หมดอ่ะแต่ถ้า62แล้วกูว่ามึงไม่ใช่อย่างกูอ่ะ
เป็นยังไงลุงว่าเป็นยังไง
อะไร แล้วถ้าหนูเป็นแบบพี่อ่ะ
ฮะ
ถ้าหนูเป็นแบบพี่อ่ะ
นี่
เอางี้ล่ะถ้าหนู62พี่ตายยัง
มึง62กูก็80กว่าอย่างเงี้ย
พี่ตายยัง
เออ
กูจะไปตายห่าอะไรพ่อกู92
อุ้ยอายุยืน
พ่อลุงลงตะตี92วิ่งวันละ5กิโลยึดดึงข้อได้17ทีนี่พูดจริง
เออ
อืม
92ท้าทั้งประเทศพ่อลุงลงอ่ะ
โอ้
เพราะฉะนั้นแล้วคนครอบครัวกูอายุยืน
แม่หนูก็อายุยืน
แม่มึงสภาพไม่ไหวแล้ว แม่มึงวันนั้นแม่วันนี้โอ้โห ใครอะใครอะ
สู้แล้วสู้
ทั้งที่รู้จักกูอะ
โก้จะยอม
สู้
เดี๋ยวนะ แม่หนู80 กว่ายังพูดได้อยู่
ก็รู้แล้วแหละแต่ว่า
ยังรู้เรื่อง
มึงอะเป็นห่วงมึงก็ต้องดูแลตัวเอง
เออ
เอาไง
นี่พูดส่วนตัวนะไม่ได้เกี่ยวกับนักข่าวมึงต้องดูแลตัวเองไม่งั้นถ้ามึงตายก่อนกูนะ
เอาไงหนูสัญญาพี่ตายก่อนหนูแน่นอน
กูไม่อยากไปงานศพมึง
เออเดี๋ยวพี่ตายก่อนหนูบวช
เออ
มึงไปงานศพกูเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
หน้าไฟให้ ก็ใช่ไง
เพราะกูแก่กว่ามึงเยอะเลย
เอ อระวังระวังขับรถปาดหน้าใครระวังบนทางด่วนนะระวังเราอ่ะ บอกเลยชอบปาดหน้าด้วยระวัง
เออ
ระวังปุ้งปังปุ้งปังขึ้นมาอุ้ยจตุรงค์ดับอนาถคาทางด่วน ไปปาดหน้าเขา
เออ
เป็นคนไม่ยอมคนไงพวกเนี้ย
ไปเรื่องนี้ได้
อันนี้
ดี
ไง
ส่งท้ายปีใหม่ปีเก่า
ดี ดีดีกว่าโกติอ่ะ
เออยังไง
โกติ RIP โกติเลิกกับแฟนเศร้าเสียใจไม่แดกหาอะไรตาย
เขาดีกันแล้ว
เขาคืนดีแล้ว
มันไม่ได้ทะเลาะกันมันสร้างคอนเทนต์
ว้าย
คอนเทนต์พ่อดิพี่
กูเนี่ยรู้ดีไม่อยากจะพูดหรอก
อ่ะลุงแล้วลุงห่วงอะไรเขาไหมเนี่ยพี่โกเขาห่วงลุงเรื่องขับรถ
ห่วงสภาพมันนี่ไงตอนอายุเท่าลุงสภาพมัน
เออ
ก็ตอนนี้หนู 45 หนูก็แข็งแรงนี่หนูลงมา6
เป็นห่วงมันจริงๆนะ
โลนะ
ก็ดีตอนนี้ก็ดีอ่ะก็สังเกตดูว่าไอ้โก้มันหายไป5-6
เออก็ดีไง
โลนี่ก็หายไป5-6 โลเหมือนกัน
เออน้ำหนักอะฮะ
ใช่มึงใช้อะไรเหรอ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาใจเย็นใจเย็น
อวยพรยังอวยพร
เออ
เขาหน่อยวันเกิดเขาหน่อย
เอาวันเกิดลุง
เดี๋ยวนี่ 31นี่มันเกิดหนูนะ
อุ้ยต่อกันเลย
มันยังไม่ถึงอวยให้กูก่อน
เออ
ไม่ใช่ก็บอกเลย
เอาอวยพรก่อนอ่ะ
อ่ะอวยพรกับอวยพร
ก็ขอให้พี่ลงมีความสุขมากๆนะครับรักแล้วก็เคารพพี่ลงเหมือนเดิมคือพี่ลงเนี่ยเปรียบเสมือนพ่อคนที่สอง ให้ความรู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้โอกาส รัก
เอ้ย
คอนเทนต์หรือเปล่าคอนเทนต์
หอมหอมหอมทีหนึ่งได้ไหมหอมทีหนึ่งได้ไหมพี่โก้
มึงเป็นมึงอะไรมึงเป็นอะไร
รักไหมรักไหมรักไหม
ละกล้องกล้องกล้อง
รักนะรักนะรักนะ
กล้องรับหน้ากล้องรับหน้ากล้อง
เออ
จริงๆ
รับหน้า
แล้วมันมีกันอยู่แค่นี้แหละ
อ๋อ
ดูหน้ โก้ก่อนพี่นง
19 ปีอะพี่เล่นด้วยกันน่ะ
ใช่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 19
เออ
ปี
อ่ะลุงล่ะอาจจะวันเกิดพี่โก้แล้ว
อ่ะแล้วล่วงหน้า
วันเกิดพี่โก้ลุง
ปี
31รู้อยู่ทุกปี 31 ธันวาเป็นวันเกิดของโกติอารัมบอยก็ขอให้น้องแข็งแรงสุขภาพสมบูรณ์พลานามัยดีแล้วก็งานเยอะงานเยอะแล้วก็ไม่ต้องสร้างคอนเทนต์เลิกกับแฟนไม่ต้องเอาแล้ว
อ่า
ทำปกติ แค่นั้นเอง
ถ้าเขาแต่งงานให้ยังไงให้เขากี่ล้าน
เออ
ครั้งที่แล้วให้ไป
อุ้ย
อุ้ย
20,000แต่พูดถึงคนอื่นไม่พูดถึงกูเลย
ก็มาพูดยังไงอะอาต่อยให้300,000พจน์อานนท์ให้200,000พี่ให้20,000
คนอื่นกูให้ 5,000
เออ
โอเคโอเค
แล้วมีมึงเลย 20,000
เอาแต่งครั้งหน้าขอ50,000แล้วกัน
แต่ข้างหน้าไง
ขอ50,000
คนบ้าอะไรแต่งงานทุกปี
อุ้ยหลักแสนแล้วต้อง
แต่ว่า บอกน้องหน่อยเชียร์น้องหน่อย
เชียร์ดิ
วันนี้หนูเอาของมาแจกพี่พี่นักข่าว
เฮ้ย
เออ
หลานชายจ๊อบแจกพี่พี่นักข่าว
ของอะไร
เป็นมะ
50 ถุง
อร่อย
ชอบ
อะไรอ่ะ
มากๆเป็นมะม่วง
อะไรอ่ะ
แจกเลยแจกไปแจกไป
ที่อร่อยมากๆแจกเลยอะไรแจกเลย
เอาไปแจกเอามึงเดินไปสิเดินไปหาพี่พี่เขาลูก
เก็บไว้ก่อนอันนึง แจกเองสิจะได้มีคอนเทนต์เราเนี่ยไม่เป็นงานเลย
โก้โก้แมงโก้
โกแมงโก้อ๋อ
เอาโก้เยอะนะ
แจกไปคนนักข่าว50 คนเอามา 50ถุง
เอา มารับเอามารับไอ้รับ
โกเมโก้มันมีอะไรอ่ะ
เอาไปจากฝั่งนู้น
เอาไปเอาไปไปโก้แมงโก้พี่พี่
อร่อยอร่อยมาก
เฮ้ย
แต่ติดร่องฟันแค่ยากมากแต่อร่อย
ไอ้จ๊อบไอ้จ๊อบ
แผ่นแป้งรสมะม่วง
เก็บไว้พี่ลง2 ถุง
มะม่วง
แผ่นแป้งรสมะม่วง
อร่อย
ทำใหม่ๆเลยปีต่อปี
ฮะ
ทำใหม่ๆเลยปีต่อปี
อ่ะพี่พี่
ทำใหม่ๆเลยปีต่อปี ปีหนึ่งจะทำหนึ่งครั้งเป็นมะม่วงสูตรโบราณ
เออ
ไม่
ทำหนึ่งปี
แล้วพี่เป็นอะไรกับหนูเนี่ยคือเวลาเขาเจอใบมิ้นนะ
อ่า
ยังไง
เขาจะต้องให้ใบมิ้นเต้นนะ
อ่า
โรคจิตหรือเปล่า
มานี่เลยมานี่ มานี่มานี่
ไหนจะมาด้วยเหรอ
มานี่
เอาแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เมียมาเหรอ
ใช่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 
มานี่เร็ว
ใช่ใช่ใช่
บอกให้มาก็มา
มาแล้วมาแล้ว
อย่าช้าอย่าช้า
โดนแล้วโดนแล้ว
ไหนวะก็เหรอ
เร็วเร็ว
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
นี่ใครเอาไปลง TikTok เนี่ยได้เยอะเลยอ่ะ
มา
มานี่มาตรงนี้
อ่ะ
เอออ่ะ
ไป เอาแค่นี้
เอาไปมิ้นลูกไหวไหมลูก
คือโรคจิตอ่ะแล้วไอ้นั่นก็กลัวไง
เออ
บี
กลัวหรือชอบกลัวหรือชอบ
เขา ลุงเขาดุนะบอกเออไม่เป็นไรเขาก็รักเราแหละ
บังคับให้เต้นแล้วมันก็ต้องเต้น
ให้ทางเต้น
ขอบคุณมากทุก
เอา
ขอบคุณ
คนนะ
เดี๋ยวก่อนดิ
ค่ะเข้าลง
เดี๋ยวไปดูหนังกันพี่
เอาพี่ลงแล้วแผ่นหมูหันเราอ่ะ
เข้าลง
ยี่ห้าหมูหันวันนี้อยู่ที่เซ็นทรัลหาดใหญ่แผ่นหมูหันปูยี
แผ่นหมูหันน่ะ
เออ
เป็นแผ่นหมูหันที่จักรพรรดิปูยีเป็นคน ชอบกินมาก
เมนูใหม่เมนูใหม่เหรอ
เออ
จักรพรรดิก็คือลูกชิ้นหมูหันนี่แหละแต่ทำเป็นแผ่น
อ๋อ ไม่ความหมายพี่ก็คือวันนี้ไม่มีมาแจกนักข่าวเลยพี่โก้เหรอคะ
ไม่มีมาแจก
อ๋อ
ไม่มีมาแจกของกูไม่ต้องโฆษณา
เออ
เดี๋ยวนะหนูขอคำถามเดียวได้ไหมคำตอบเดียวพี่ลงช่วยยืนยันการันตีหน่อยคือ
อ่า
ล่าสุดหนูสัมภาษณ์ไป
ค่ะ
แล้วหนูพูดคำว่าหนูเนี่ยในโลกโซเชียลก็หนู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 อายุ45เนี่ยพูดหนู
เออ
โตเป็นควายเนี่ยพูดหนูพี่ลง อธิบายนี้ว่าทำไมหนูถึงพูดว่าหนูคือหนูเนี่ยหนูไม่รู้ว่าคนดูเนี่ย
เออเออเออ เออเออ
ที่ดูอยู่ทางบ้านตอนเนี้ยอายุเท่าไหร่
อ่า
เออ
ถ้าสมมุติว่าอย่างน้อง
เออ
เนี่ยอย่างแจ๊กกะลีนเนี่ยอ่อนกว่าหนูหนูก็เฮ้ย
50 50
แจ๊กกะลีนพี่
เออ เออ
เขาใช้แทนตัวแต่คนดูอยู่หนูไม่รู้ว่าคนพ่อคนแม่อายุ60
เออ
70หนูก็ให้ความเคารพรอบนอบด้วยการแทนตัว
เอา
หนู
ว่าหนู
เดือดเดือด
ในโซเชียลตอนเนี้ยหนูหนู
เออเออ
เขาดราม่าหรอ
หนู ตัวควายหนูดราม่า
ไม่
ก่อน
ใช่แต่พวกเราเข้าใจนะ
มันพูดคำนี้มันจนติดแล้วไง
อ่
เออ
จนติดตั้งแต่มันมาวงการ
า
เข้าวงการแรก
ใหม่ๆอะแล้วมันใช้จนมันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นผมได้
ๆอ่า
อ่า
อ่า
หรือไม่สามารถเปลี่ยนเป็นพี่ได้แต่ว่าใครเจอตัวแล้วรุ่นน้องมันก็เรียกตัวเองว่าพี่แต่
อ่า
อ่า
ถ้าเวลามันเรียกคนกลางๆอ่ะคนในหมู่เนี้ย
อ่า
มันก็เรียกหนู
อ่า
อ่า
มันติดอ่ะ
แต่มันก็น่ารัก
เหมือนคนเขาหมั่นไส้
น่ารัก
มันไม่ได้ติดสีแทรก
เหมือนคนมัน
มันก็น่ารักนะคนดราม่า
หมั่นไส้อ่ะคนมันหมั่นไส้เรา
ใช่เขาดราม่ากับหนูว่าหนูอายุ45แล้วตัวเป็นควายแล้วเรียกตัวเองหนู คือถ้ามึงไม่มีข้องใจกูก็ได้
เลยเหรอ คือเราเดือด
ไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่
อร่อย
แก้ว
อ่า
อร่อย
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเค
ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
โกแมงโก้ฝากไว้ด้วยพี่
เออ
ถ่ายรูปคู่ก่อน
ของพี่สองซอง
สองซองยังไม่ได้
ไอ้จ๊อบขอพี่ลงอีกซองหนึ่ง
อะไรถ่ายรูปกันถ่ายรูป
อร่อยไม่อร่อยพี่ลงบอก
เออถ่ายรูปถ่ายรูปอันหนึ่ง
อ่ะสองคนถ่ายรูปก่อนค่ะ
หนึ่งสองก้อนนี้จ้าโอเค
อ่ะขอกล้องบนด้วยนะคะพี่ลงจ๋ามาค่ะ1 2 3
เอามะม่วงลงก่อนเดี๋ยวเอาไม่ได้ เอามา เอาสองคนแก้เขานี้นะหนึ่งสองหอมแก้มหนึ่งหอมแก้มหอมแก้ม
ส่งเลยแม่
หอมเลยเออเก่งมากเออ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 ได้กัน
พี่กำลังงงว่า
พี่สาว
กดเลยกดเลยอย่านับ โอเค